เจอค่ะเจอเป็นประจำเลยอะค่ะ
คือจริงๆแล้วคือมันไม่ใช่ที่ที่คือชื่อมันก็บอกเป็นทางแบบทางเท้าคนเดินอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่
คือจริงๆแล้วบนทางเท้าเนี่ยค่ะมันก็ไม่ใช่ที่ที่รถมอไซค์หรือว่า จักรยานยนต์อาจจะขึ้นมาขับอยู่แล้ว
ก็คือแบบ จริงๆเขาก็ไม่ควรแสดงกิริยาไม่ดีต่อเราเพราะว่าก็เป็นเขาที่แบบทำผิดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
จากกรณีของคลิปไรเดอร์ที่ขับรถย้อนศรบนทางเท้าและเฉี่ยวคนเท่านั้นยังไม่พอยังได้ลงมากระทืบซ้ำเนื่องจากความไม่พอใจหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนั้นทำให้เกิดคำถามในสังคมว่าทางเท้าควรเป็นทางที่ปลอดภัยสำหรับประชาชนไม่ใช่หรือ
อ๋อก็บ่อยอยู่นะคะก็ทุกครั้งหลังเลิกงานแล้วก็เวลาเดินไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะปกติก็ใช้ทุกวันนะคะถ้าไปทำงานนะคะ
อ๋อส่วนใหญ่ก็คือเดินทุกวันนะคะเพราะว่าปกติก็คือเวลาไปทำงานก็คือจะต้องเดินอยู่แล้วประมาณเนี้ยค่ะประมาณกิโลนึง
เจอค่ะเจอเป็นประจำเลยอะค่ะ
อันนี้ก็เคยเจอบ้างนะคะถ้าสมมติเป็นทางเท้าที่อยู่ติดกับถนนใหญ่พวกเนี้ยค่ะ
ก็มีบ่อยครั้งอยู่เหมือนกันค่ะส่วนใหญ่เขาก็จะขี่แบบนอกรอบอย่างเงี้ยคือจะเป็นสวนทางกับเรา
ถ้าเป็นปฏิกิริยาไม่ดียังไม่เคยเจอค่ะแต่เจอบีบแตรอะค่ะบีบแตรไล่ บีบแตรให้หลีกทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้บีบแต่อะไรก็มีบ้างค่ะถ้าสมมุติว่าแบบเราเดินมาแล้วเขาขี่ตามหลังเรามาอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบ้าง
ก็คือก็หันไปมองอะค่ะว่าแบบอะไรอะทางเดินนะอะไรอย่างเงี้ยทำไมอันนี้เป็นฟุตปาธคนทางเดินแต่ก็แบบ
ค่ะ
ก็มองเฉยๆค่ะไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรแล้วก็หลบให้แค่นั้นค่ะ
แล้วถ้าเราหลบให้แค่นี้เขาก็ขี่ผ่านไป
ก็ ใช่เขาก็ขี่ผ่านไปเฉยๆค่ะเหมือนเขาแบบขี่เป็นประจำเป็นปกติของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะเราก็ต้องหลบเขาอะค่ะ
โหตอนนั้นคือ ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าในเมื่อเขาขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็แบบเอ้ยไม่รู้ว่าถ้าสมมติว่าเราแบบ บอกพี่เขาไปว่าพี่แบบตรงนี้ไม่ใช่ที่นะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเขาจะมี react ยังไงกับเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะเราก็เหมือนว่าทำได้แค่หลบ
ก็ทำได้แค่แบบแบบหลบๆให้เขาหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อเจอบ่อยๆใช่ไหมคะก็หงุดหงิดอะค่ะทางเดินก็ควรจะเป็นแบบทางให้คนเดินที่แบบไม่ใช่มีรถเดินมาแล้วเราต้องคอยระวังจริงๆทางเดินก็คือคนเดินบนทางฟุตบาทอะค่ะเขาก็ต้องเดินแบบสบายใจเดินแบบ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องคอยมาหลบรถอะไรอย่างงี้อะค่ะเรา ใช่ค่ะก็คือแบบ จริงๆเขาก็ไม่ควรแสดงกิริยาไม่ดีต่อเราเพราะว่าก็เป็นเขาที่แบบทำผิดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่อยากให้แบบ ขับรถบนฟุตปาธอะค่ะ
คือจริงๆแล้วบนทางเท้าเนี่ยค่ะมันก็ไม่ใช่ที่ที่รถมอไซค์หรือว่า จักรยานยนต์อาจจะขึ้นมาขับอยู่แล้วจริงๆก็ควรจะเคารพกฎนะคะ
คือจริงๆแล้วคือมันไม่ใช่ที่ที่คือชื่อมันก็บอกเป็นทางแบบทางเท้าคนเดินอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะมันไม่ใช่ที่ที่แบบมอไซค์ควรที่จะมาเล่นตรงนี้ขับตรงนี้ค่ะก็อยากจะให้แบบระวังกันแล้วก็รักษากฎที่เขาตั้งเอาไว้
ก็รู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะเพราะว่าปกติแล้วทางเท้าเนี่ยก็เป็นคนเดินใช้ทางเท้าธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ เออก็คือทางไรเดอร์เนี่ยก็เป็นฝ่ายที่ผิดอยู่แล้วที่จะขึ้นมาขับรถบนทางเท้าใช่ไหมคะมันทำให้คนที่ใช้ทางเท้าเนี่ยค่ะรู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ ค่ะ
โอ้โหก็สลดใจเหมือนกันค่ะเพราะจริงๆแล้วอ่ะคนเดินทางเท้าไม่สมควรที่จะเป็นคนที่โดนกระทำแบบนั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออยากให้เขาแบบมีสำนึกผิดตรงนี้หน่อยอะค่ะ
โอเคค่ะได้
จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาสะท้อนให้เห็นว่าทุกวันนี้เรายังคงพบกับคนที่ทำผิดกฎจราจรเป็นอย่างมาก หากมองย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมาอาจทำให้เรายังคงต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้น แต่กว่าจะไปถึงวันที่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนส่วนใหญ่ได้ คาดว่ายังคงต้องใช้เวลากันอีกนาน